สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี มีเขตพื้นที่บริการจำนวน สี่ อำเภอ มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน สองร้อยสิบห้า โรงเรียน โรงเรียนขนาดเล็ก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า โรงเรียน ขนาดกลาง แปดสิบ โรงเรียน และขนาดใหญ่ สี่ โรงเรียน ขนาดใหญ่พิเศษ สอง โรงเรียน และบริหารจัดการในรูปแบบกลุ่มโรงเรียนจำนวน ยี่สิบสาม กลุ่มโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดจำนวน สองพันสี่ร้อยสิบสอง คน ผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน รองผู้อำนวยการโรงเรียน ยี่สิบเก้า คน ครูข้าราชการ สองพันเจ็ดสิบหก คน ครูพนักงานราชการ เจ็ดสิบเก้า คน ครูอัตราจ้าง สี่สิบหก คน มีนักเรียนจำนวน สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปด คน แบ่งเป็นระดับปฐมวัย ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง คน ระดับประถมศึกษา สองหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ห้าพันสองร้อยหกสิบห้า คน มัธยมศึกษาตอนปลาย สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามนโยบายจุดเน้น ควิกวิน ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้วยนวัตกรรมการบริหารภายใต้แนวคิด สาม ดี สี่ รู้ สี่ สาม สุข ส่งผลต่อการขับเคลื่อนและการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในเขตพื้นที่ให้สอดคล้องกับนโยบายและความเหมาะสมกับสภาพบริบทของพื้นที่ตลอดปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ การลดภาระครูและนักเรียน สุขาดีมีความสุข เขตพื้นที่ดำเนินการจัดสรรงบประมาณให้กับสถานศึกษาในสังกัดจำนวน แปดสิบ แห่ง แห่งละ หนึ่งหมื่น บาท มีการประเมินห้องน้ำ ห้องส้วมตามนโยบายสุขาดีมีความสุข การแก้ปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา ผลการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบเอ็ด ราย ดำเนินการสำเร็จจำนวน สิบเอ็ด ราย คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบหกจุดแปดสาม มูลหนี้รวม สี่สิบสองล้านหกแสนสามพันสามร้อยห้า บาท การใช้งานระบบ ที เอ็ม เอส ในการบริหารงานบุคคลที่ทันสมัยและโปร่งใส และดำเนินการย้ายสับเปลี่ยนผ่านระบบ ที เอ็ม เอส สำเร็จทั้งหมด สอง ราย นโยบายลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง เรียนได้ทุกที่ ทุกเวลา Anywhere Anytime ด้วยแนวทาง สาม ดี สี่ รู้ สู่ สาม สุข เสริมด้วยค่านิยม เรียนรู้ทุกที่ ทุกเวลา ผลการดำเนินการอบรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ในการเรียนการสอน มีสื่อการเรียนรู้ดิจิทัลและแอปพลิเคชันต่างๆ ที่สามารถใช้ได้ทุกที่ ทุกเวลา เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้อย่างไม่มีข้อจำกัด ส่งผลให้ร้อยละ แปดสิบ ของผู้เรียน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงเพิ่มขึ้น จากฐานข้อมูลปีการศึกษาที่ผ่านมา ความสำเร็จการขับเคลื่อน โครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ จำนวน สี่ แห่ง โรงเรียนอนุบาลหนองวัวซอ โรงเรียนชุมชนสามพร้าว โรงเรียนบ้านโคกกลาง และโรงเรียนอนุบาลสร้างคอม ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ได้ดำเนินการขับเคลื่อนตามองค์ประกอบ ห้า ด้าน มีการกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายกรณีเพื่อประโยชน์ของทางราชการ เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศกำหนด ผลการขับเคลื่อน ระบบแนะแนวการเรียน โคชชิ่ง และเป้าหมายชีวิต มีโครงการพัฒนาความเข้มแข็งระบบงานแนะแนว การชี้แนะ และการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียน โดยมีการพัฒนาผู้บริหาร ครูแนะแนว หรือครูผู้ทำหน้าที่แนะแนว เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนครูแนะแนว การส่งเสริม การมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn มีการส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าทางระบบออนไลน์ การสนับสนุนส่งเสริมการประกวดแข่งขันกิจกรรมงานอาชีพระดับเขตพื้นที่ และการร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดในการสะสมหน่วยกิต เครดิตแบงก์ ของนักเรียนโรงเรียนขยายโอกาส รวมถึงยังได้จัดกิจกรรม Open House และนิทรรศการต่างๆ การยกระดับคุณภาพการศึกษาโดยใช้องค์ความรู้ พิซามีการอบรมพัฒนาครูจำนวน สองร้อยสามสิบหก คน เพื่อสื่อสารแนวทางการขับเคลื่อนการใช้ชุดพัฒนาความรู้ เรียนแกนนำบ้านหมากแข้ง ต้นแบบการขับเคลื่อนพัฒนาผู้เรียน จนมีผลการทดสอบ ฉลาดรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน จำนวน สอง คน ความฉลาดรู้ด้านคณิตศาสตร์ แปดสิบแปด และ แปดสิบสาม คะแนน เป็นแบบอย่างแก่โรงเรียนในสังกัด ผลการขับเคลื่อนและดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในเขตพื้นที่ให้สอดคล้องกับนโยบายและความเหมาะสมกับสภาพบริบทของพื้นที่ตลอดปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด สาม ดี สี่ รู้ สู่สามสุข ผู้บริหารดี ขับเคลื่อนโดยการพัฒนาและส่งเสริมภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลง ส่งผลให้มีการปรับปรุงและพัฒนาการขับเคลื่อนนโยบายเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ได้รับรางวัล ผู้นำการเปลี่ยนแปลงอันทรงเกียรติ ครูสอนดี ขับเคลื่อนด้วยแนวคิด Active Learning และพหุปัญญา ในการจัดการเรียนรู้ที่ตอบโจทย์ความสนใจของนักเรียน ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์สู่หลักสูตรท้องถิ่น เพิ่มคุณค่าในการเรียนรู้จากแหล่งทรัพยากรในชุมชน ส่งผลให้ครูได้รับรางวัลและการยอมรับเป็นที่ประจักษ์ นิเทศดี ศึกษานิเทศเป็นแบบอย่างที่ดีในการพัฒนารูปแบบการนิเทศเพื่อการอบรม พัฒนาครู และแก้ไขปัญหาของผู้เรียนในสถานศึกษา มีกระบวนการส่งเสริมและหนุนเสริม พี แอล ซี และ เอส แอล ซี ในสถานศึกษา เพื่อสร้างการเรียนรู้ร่วมกัน และพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป้าหมายสู่การพัฒนาการนิเทศภายในสถานศึกษาที่เข้มแข็ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ได้ดำเนินงานตามนโยบายและโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในเขตพื้นที่ของเราให้ก้าวหน้า และมีความสุขในทุกมิติ ขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เกิดความยั่งยืน สอดคล้องกับนโยบาย เรียนดี มีความสุข สุขกาย สุขใจ และสุขในความสำเร็จ ที่ยั่งยืน
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ขอต้อนรับท่านชฎากรณ์ บรรเลงรมย์ สู่ครอบครัวอุดรหนึ่งด้วยความยินดียิ่ง